ครับผมสายดนตรีมิวสิคครับ ผมมี Morris ทรง OM สวยๆมาฝากนะครับผม เดี๋ยวลองฟังเสียงก่อนตัวนี้สวยมากเลย ใครที่มีลูกสาวที่กำลังเริ่มหัดเล่น หรือลูกชายเด็กๆที่กำลังเริ่มหัดเล่นหรือไปเรียน อยากจะหากีตาร์สวยๆวินเทจ ที่เล่นแล้วไม่อายใครอ่ะ ตัวนี้ก็น่าสนใจอีกตัวนะครับผมMF 207นะครับผม Made in เกาหลี by Japan ตัวนี้ฝ่ายการควบคุมดูแลจะเป็นของญี่ปุ่นนะครับผม สวยสภาพนางฟ้าเลยนะครับ สวยตัวนี้สวยเสียงดีนะครับผมสวยมากเลย Morris นะครับผม MF 207นะครับผม Made in เกาหลีฝ่ายการควบคุมดูแลก็จะเป็นญี่ปุ่นนะครับผม ตัวนี้ไม่มีทิฏฐิเลย <laughs> ทรงสวยมากมันทำทรงมาคล้ายๆพวกมาตินนะครับผมผมเองก็ชอบเหมือนกัน ผมเป็นคนชอบกีตาร์ทรง OM อยู่แล้ว คือผมเป็นคนตัวเล็กสูง165 66ไอ้105 156เวลาเล่นพวกทรง OM อ่ะมันไม่ค่อยเมื่อยแขน ผมเล่นได้ทั้งวันเลยนะ พวกกีตาร์ทรงเนี้ย ในวงเล่าอ่ะเล่นได้ทั้งคืนเลยนะครับผม แต่ว่าเล่นทรง dreadnought แป๊บเดียวมันเมื่อยแขน แล้วก็ เป็นทรงรูปทรงที่ผมชอบมากๆเลย ตัวนี้ขนาดอยู่ที่ประมาณ 39 นะ 39 นิ้ว 40 ประมาณนี้นะ39 จริงๆ 39 นิ้ว สวยมากเลย เป็น spruce นะครับผม back and side ก็จะเป็นมอฮอกกานีสวยมากๆ ตัวนี้สภาพไร้ที่ติเลย อันนี้ถือว่าเป็นสภาพนางฟ้าเลย เอามาให้นะครับผมสำหรับคนที่ อยากได้เอาไว้ให้ลูกเล่น หรือว่าใครที่ตัวเล็กๆ อยากเอาไว้พกพาไปเที่ยวทะเล ก็ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลย ผมจะใช้สาย standard ทั่วไป จริงๆลูกค้าสามารถอัพเป็นใช้สายยี่ห้อดีๆก็ได้นะเสียงก็คือสายมันจะช่วยให้เรื่องเสียงของกีตาร์ด้วยเป็นหลักเลยนะครับผม สายมีส่วนด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมให้ดูสภาพกันก่อนก็ไม่มีอะไรมากนะสภาพสวยเลยสภาพนางฟ้า โลโก้นะครับผม เป็นลายไม้ rosewood สวยมากๆเลยตรงหัวแล้วก็โลโก้ไม่มีหลุดลอกลูกบิดเดิมๆมันจะมีรอยกระเทาะเล็กน้อยมั้งตัวนี้นิดเดียว เมื่อกี้ผมก็มองแทบจะไม่เห็นเลยเห็นไหมเห็นไหมจริงๆมองไม่เห็นหรอกนิดเดียวแต่คือจริงๆกีตาร์ถ้ามีอะไรผมก็จะแจ้งทุกจุดแหละเท่าที่ผมเห็นนะครับผมคอไม่มีเยอะเลย ดูตามนี้เลย สวย ข้างหลังมอฮอกกานี back and side จะเป็นมอฮอกกานี นะครับผมสวยมากๆเลยไม้เข้ม เป็นรูปทรงที่ทำค่อนข้างสวย Morris มันทำพวกทรง OM มาค่อนข้างที่จะทำออกมาค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับผม touching ต่ำเล่นง่ายตัวนี้ใครที่มีลูกสาวเริ่มเล่นก็ตัวนี้เลยคอเล็กด้วย touching ต่ำด้วยเล่นง่ายเลย คุ้มตัวนี้ เสียงดีนะ ออกชัดเจนดี ตัวนี้ผมให้ 4,500 ท่านใดพร้อมปิดก็ปิดได้เลย 4,500 ค่าส่งเหมือนเดิมตามรายละเอียดที่ผมแจ้งไว้ให้นะครับผมโอนเต็มอยู่ที่180เก็บปลายทางอยู่ที่250กรณีที่เก็บปลายทางมัดจำ500ส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านของลูกค้าได้เลยนะครับผม สวยมากเลยตัวนี้ผมเองก็ชอบเหมือนกัน ถ้าลูกผมโตขึ้นอีกหน่อยผมก็จะเก็บไว้ให้เขาเล่นแหละแต่จริงๆกีตาร์ผมที่บ้านผมมีตัวเก็บที่สวยไว้ให้ลูกอยู่แล้ว <laughs> โอเค ฝากด้วยนะครับผม MF 207 ราคาอยู่ที่ 4,500 นะครับผมท่านใดพร้อมปิดก็ปิดได้เลยถ้าเจอใน YouTube ลูกค้าก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยถ้าพร้อมที่จะสั่งก็ทักแชทส่วนตัวเข้ามาได้เลยไม่ต้องคอมเมนต์นะครับผมตัวนี้คุ้มมากๆเลย เดี๋ยวผมลองเล่น picking ดูก่อน เล็บยาว โอเค ขอบคุณมากครับผมฝากด้วยนะถ้าเจอใน YouTube ก็ทักแชทส่วนตัวได้เลยแอดไลน์ก็ได้นะครับผม ไม่มีที่ติเลยตัวนี้สวยมากๆขอบคุณมากครับ